ยังไงก็ไม่รัก สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ I'm having a bad day ขอเบอร์เธอได้ไหม
I'm having a bad day ขอเบอร์เธอได้ไหมทำไมเราถึงมานั่งตรงนี้แล้วใส่เสื้อแบบนี้
เดี๋ยว
เพราะอัลบั้มเราเพิ่งออกไง
เอาอีกแล้วเหรอ
อัลบั้มออก
แต่ว่าอาทิตย์ที่แล้วเพิ่งออกมาหวังว่าคนจะชอบนะครับสำหรับ
เอออัลบั้ม Winter Collection นะครับ
เพลงที่มีพี่ชีวะร้องด้วยทำอะไรกันนั้น
อย่าลืมกลับไปฟังในสตรีมมิ่งนะครับ Tidal Apple Music Spotify YouTube Music Starbucks Amazon นอกจากจุก
ได้เรามี อืม ทุกที่ ต้องเปิดหัวก่อนว่าไอดอลพี่ชีวะเขาปล่อยเพลงออกมาใหม่
ใช่ครับ
ซึ่ง คือคือใครนะ
Travis Scott The Toys ปล่อยเพลงใหม่นะครับ
อืม
แล้วในบทสัมภาษณ์เขาก็บอกเนี่ยเพลงใหม่ที่เขาปล่อยอ่ะเขาทำเพลงแนว
อืม
R&B เก้าสิบ สองพันเพราะว่าช่วงนี้เขาฟังแนวนั้นบ่อยนะครับ
อ่า ชื่อเพลงว่าอะไรนะ
ไวน์ลดาเออ
วาลดา
ใช่ใช่
ทำไมต้องชื่อเพลงวาลดารู้ปะได้
เขาบอกว่ามันย่อมาจากดื่มไวน์สัปดาห์ละครั้งเลย
ลองให้ฟังได้ไหม
อะไรเนี่ย
เรารู้สึกเราไป แปดสิบ มาไปแปดสิบมาแล้ว
มาเยอะแล้ว
เออไป แปดสิบ มาเยอะแล้ว แล้วก็ สองพันสิบ เป็นต้นไปเราก็ไปมาเยอะแล้ว ถึงเวลาในยุคที่เราเกิดแต่เราไม่ได้อินกับมันนะคือยุค
ใช่นะ
เก้าสิบ
อยากตอนแรกอยากทำคลิปที่เป็นทำเพลง
อืม
The Toys แต่ The Toys อ่ะเขาทำหลายแนว
อืม
เราก็เลยอยากมาเจาะกับไอแนวของที่เขาทำเพลงใหม่ก็คือแนวประมาณ
อันนี้ก่อนอ่า
R&B เก้าสิบสองพัน
อืม
ผมก็จะพูดถึงสิ่งแรกนะครับ ที่ทำให้เพลงมันเป็นเพลงแนวเก้าสิบสองพันนี้ก็คือเสียงคีย์บอร์ดในตำนาน
อืม เก้าเก้าศูนย์ใช่ไหมอืม อืม
Yamaha ดี เอ็กซ์ เซเว่น คือโคเทปะ
มอไซค์ปะ
ไม่ใช่ เออได้อยู่นะได้อยู่คีย์บอร์ดในตำนานนี่คนใช้ตั้งแต่ยุค
ได้นะ เออ
แปดสิบ นะครับเพลงสมัยก่อนอย่างเช่นพวกแบบ
อ๋ อ
Whitney Houston Mariah Carey
เออใช่
สมัยนี้ หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ก็มาทำ
หรือว่า
วงโจ
เออโจรโจจวนหรือโจรนะครับจำ
โจ จัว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  สมัยนี้ที่อยากทำเสียงแนว แปดสิบเก้าสิบ
เออ
เขาใช้กันหมด
หรือว่าจะเป็นบอยแบนด์อย่าง Westlife ก็ใช้เออ
เออ Westlife ใช่โดยที่หน้าตามันจะประมาณนี้
อืม
อันนี้เป็นเวอร์ชัน plug-in นะครับ เพราะเราไม่มีเงิน
อืมเท่าไหร่ครับพี่ชีวะ
ไม่รู้เพราะมันมีขายแบบมือสองอย่างเดียว ผมก็เลยโหลด
อืม
plug-in มาแทน หน้าตาเป็นอย่างนี้ที่เราก็ใช้อันนี้ในหลายเพลงของเรานะ
ครับ อ่า
รู้สึกว่า character เสียงมันอ่ะมันจะมีความเหมือนเป็น electric keyboard ที่ถ้าเรากดเบาๆอ่ะมันจะอุ่น แต่ถ้ากดแรงๆอ่ะมันจะมีเสียง
อืม
bell แบบปิ้งขึ้นมามันจะสว่างขึ้นมาเลยอันนี้
อ่าอยากได้ยินชัดๆเพลงที่แนะนำก็คือเพลงตีสี่ของ The Toys
ถึงหลายคนอาจจะไม่ได้ใช้ตัวนี้แล้ว แต่ว่า electric keyboard นู่นนี่เขาก็จำลองเสียงมาจากอันนี้เยอะมากเราก็เลยทำคอร์ด
อืม เสียงเสียงเรียนมาเจออืม
R&B เข้ามาในเพลงเรานะครับ โอ้โห
อืม
สุดยอด
อ่า โอเค แต่เสียงนี้มันก็เหมือนกับแปดศูนย์อยู่ดีป่ะ
เก้าสิบเขาก็ใช้พวกเสียงที่ได้มาจาก
อ่า
แปดสิบ เยอะอยู่ดีเพราะยุคมันอยู่ใกล้กัน
อืม
นอกจากเสียงคีย์บอร์ดผมก็เลยไปหา
เออ
loop ที่มันเป็น loop ของคีย์บอร์ดตัวเดียวกันมา แต่ผมแค่ขี้เกียจคิดเมโลดี้
อืม
อันนี้จะเน้นเสียงสูงๆของมันที่บอกว่ากดแรงๆไงแต่ว่าอันนี้เขาเหมือนทำให้เป็น
อืม อืม
ambient มากขึ้น
มันใสๆหน่อย
แล้วก็ด้วยความที่มันเป็น R&B เราจะต้องมีเสียงเหมือนฉาบที่เป็นฉาบเบาๆใสๆคล้ายๆกับเวลาเราทำอะไรลื่นๆอย่างนั้นอะแต่มันไม่ได้ขนาดนั้นลองฟัง
อย่างนี้ไหม อ่า อืม อ๋อ
แล้วมัน
อ่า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 
แบบมันจะต้องมีความแบบสดใสอ่ะ
มันจะไม่เหมือน Rise Up ของพวกนั้นนะ อี ดี เอ็ม ใช่ไหม
เออวุ๊บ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 
ไว้ drop ไว้ drop
ส่วนจังหวะกลองของมันจะมีความสวิงหน่อย
อืม
มันจะไม่ใช่ฮิปฮอป
อืม
มันก็ไม่ใช่แบบ แปดสิบ หรือ อี ดี เอ็ม synthwave ที่มันปึกปึกปึกอย่างนี้
อื ม อืมอืม อาจจะมีติ้งติ้งอะไรเงี้ยถ้าใครฟังแบบพวก พวกคริสบาวพวกอะไรเงี้ยมันจะมียังยังมีความใช้อยู่ช่วง
ใช่จะมีเสียง triangle
อ่า
อ่าก็มีกีตาร์กีตาร์จะชอบเล่นเล็กๆ
อ่ากีตาร์
ไม่ใช่แบบปังปัง
อ่าพวกช่วงแปดสิบกีตาร์มันเยอะมากคือคนเริ่มชอบ
เจอ
synth แต่ก็ยังอินกับกีตาร์อยู่กันป่ะช่วงเจ็ดสิบเริ่มเป็นดิสโก้ไปอะไรมากขึ้นกีตาร์มันเป็น element หลักแล้วต่อไปมันเริ่มมี synth กับนี่แล้วพอเก้าสิบกีตาร์เขาเรียกว่าถูกจำกัดให้น้อยลงแต่ว่าด้วยความที่เราไปฟังพวกบางเพลงที่มันเป็น R&B มันก็มีกีตาร์แค่นิดนึงจริงๆให้มันเป็นเสน่ห์กึกกึกกึกกักกักอะไรอย่างเงี้ยไอเล่นคู่สามคู่แปดอะไรนิดหน่อย
อืม ใช่ พอมาฟังรวมกันแล้ว ต่อมาเรามาพูดถึงเนื้อเพลงกันสิ
อ่ะ เนื้อเพลงที่แต่งจริงๆเราถ้าเราไปแต่งแบบ เก้าสิบ ผมก็ไม่ได้ค่อยถนัดเท่าไหร่เลยรู้สึกว่าจะอิง concept structure จาก The Toys หมายถึงว่าวิธีการพูดตอนนั้นน่ะมันจะพูดอะไรตรงไปตรงมา
ใช่
สนใจหน่อยแคร์หน่อยเปรียบเทียบกับไวน์ลดามันจะแบบยังไงก็ไม่รักยังไงก็ไม่แคร์ซึ่งสมัยนี้มันเราใช้คำว่าแคร์น้อยลงแล้วนะกับพวกวงอินดี้อ่ะมันจะเป็นคำอื่นที่เขา
เออเออ อืม
กลับไปกลับมาอะไรอย่างเงี้ยแต่รู้สึกวันนี้จะมีความตรงไปตรงมา
อืม
รักก็คือรักชอบก็คือชอบนั่นคือเสน่ห์
ของเพลง เก้าสิบให้มองให้มองเพลงรัก
แต่เราจะทำแบบสมัยใหม่ก่อนหน่อยว่าถ้าเป็น R&B สมัย เก้าสิบจริงๆอ่ะมันจะเหมือนคำเยอะคำยากเต็มไปหมดเลย
อืม ใช่ใช่มันจะมีผมไม่ได้เก่งทำ R&B แบบนี้มากเท่าไหร่เลยรู้สึกว่าถ้าเราจะอิงตาม
อืม
The Toys ให้มันดูสมัยใหม่ขึ้นในการร้อง loop ของท่อนฮุกไปเรื่อยๆโดยใช้เราใช้คำเดียว
ใช่ ท่อนฮุกจะเน้นแบบพูดวนๆ
พูดวนๆ
ส่วนสิ่งที่เป็น structure ของ
element สุดท้าย
The Toys ที่ผมชอบเอามาใช้คือวน
อืม
beat ไปเรื่อยๆ พอเพลงมัน build หรือมี intro แล้วพอมัน beat drop เข้า beat ปุ๊บ beat loop นั้นอ่ะจะอยู่ไปทั้งเพลงเลย เพราะถ้าเราฟังถ้าเราทำ beat ฮิปฮอปอะไรสมัยนี้มันชอบมีแบบท่อนที่จู่ๆก็กลองหายเบส
กองหายเหลือแต่เบสอะไรเงี้ยอืม
เออหรืออะไรก็ตามแบบจังหวะเปลี่ยน The Toys คือพอ beat drop ปุ๊บนั่นอ่ะคือ
เหมือนเดิม
beat นั้นวนไปเรื่อยอาจจะมีแค่ตัดช่วงต้นอะไรนิดๆหน่อยๆแต่คือโดยรวมคือจะเข้า
อืม อืม
hook เข้า
อืม
verse เข้าแรปเข้าท่อนไหน
อืมอืม
beat เดิมเป๊ะๆเลยแล้วอย่างสุดท้ายที่เรายังไม่ได้ทำที่ผมกะจะไปทำนะครับเพราะวันนี้เรามีเวลาน้อย
อืมอืม อืม
คือผมอยากจะไปลองแต่งแรป
เร็วๆแบบ The Toys อาจจะมาใส่สักท่อนหนึ่ง
เดี๋ยวจะไปพยายามแต่งดูผมก็ไม่รู้มันจะออกมาเป็นยังไง แต่ว่าเดี๋ยวทุกคนก็ต้องรอไปฟังตอนท้ายคลิปนี้นะครับ
อืม เย่
อาจจะไม่ได้ออกมาเหมือนเราเซียนหรืออะไรว่าเราชอบทำพวกแปดสิบอะไรมากกว่าก็
เออ ศูนย์ซะมากกว่าแต่ว่าก็ถือว่าได้ลองนะ
ถ้าชอบก็อาจจะพยายามทำอีกหรืออะไรก็ตามเป็นแนวเป็นแนวใหม่สำหรับเรา
อ่า อ่าเป็นอีกเพลงหรือว่าถ้า หรือหรือว่าเป็นทำเป็นเพลงจริงจังถ้าใครชอบก็อย่าลืม
คอมเมนต์บอกเรานะครับ แล้วกดไลค์กด
เออ
subscribe
เออ
เดี๋ยวเราจะตัดไปที่เพลง
ต้องรออีกนานแค่ไหน และต้องรออีกนานแค่ไหน ต้องรออีกนานแค่ไหน ต้องรอเธออีกนานแค่ไหน ขอให้เธอสบตาได้ไหม ขอ ให้เธอสนใจได้ไหม เพราะฉันยังคงตรึกตรึงกับภาพที่เธอสนใจต้องทำอย่างไร
จะทำอย่างไรก็ปล่อยไปไม่ได้ จะทำเท่าไร can be alright จะไปรอต่อไปไม่ใช่ already ฉันก็ยืนอยู่ตรงนี้ standing here ทั้งปี I won't say goodbye ฉันจะรอฉันตาย
ต้องรออีกนานแค่ไหน รออีกนานแค่ไหนต้องรออีกนานแค่ไหน ต้องรออีกนานแค่ไหน ต้องรอเธออีกนานแค่ไหน ให้เธอสบตาได้ไหม รออีกนานแค่ไหน ต้องรอเธออีกนานแค่ไหน